ครับ ทุกท่าน ที่เข้ามาชมวันนี้ผมก็มีพระที่ผมเก็บสะสมเอาไว้มา ดูชมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ2460อันนี้เป็นพิมพ์หลังยันเล็ก หลังยันเล็กนะครับที่ผมมีหากท่านใดดูแล้วก็สนใจ อยากจะเช่าบูชาต่อก็ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 0989959830 นะครับ ชื่อ จตุพรปิ่นเกตนะครับ ถ้าท่านใดชอบหรือสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ องค์ต่อไปก็ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ปี14อาจารย์นองวัดสายขาวนะครับเป็นพิมพ์พระรอดเล็ก องค์นี้ก็อยู่ในตลับปิดหลังนะครับ ตลับพุกปิดหลังอันนี้ผู้ใหญ่ก็ให้มานานแล้ว เป็น ตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกนะครับ ฝังอยู่ที่ข้างใต้ฐานองค์พระ องค์พระก็มีขนาดเล็กนะครับเท่าพระรอด ก็ถ้าเทียบกับข้อนิ้วก้อยก็เล็กอยู่ประมาณนึงนะครับ ความสูงก็น่าจะอยู่ถึงประมาณ 1-2 เซนติเมตร ก็เป็นพิมพ์ที่หายาก เหมือนกันนะครับ สร้างน้อย อันนี้ก็เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นพิมพ์พระรอด อาจารย์นองวัดทรายขาวออกเมื่อปี14เป็นตะกรุดทองแดงที่เขา เหลือจากการทำตะกรุดนารายณ์แปลงรูป นะครับอันนี้ผมก็อ่านหนังสือมาบ้างก็ไม่รู้ว่า ใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ ขอความรู้ขอคำชี้แนะด้วยนะครับ องค์ต่อมาก็ อันนี้เป็นเหรียญพ่อแก่นะครับปี13คอพอก นะครับ ปี13คอพอก ก็ เป็นเหรียญสวยๆนะครับ เหรียญเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ ปี13อันนี้มันไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เหรียญนี้ก็มีวงเดือนนะครับมีวงเดือน วิ่งเข้ามา หาขอบเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญหนาๆหูเหรียญก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมมีอยู่2เหรียญ ก็ที่ดูข้อมูลนี่เขาก็เล่นหากันอยู่นะครับ สำหรับคนที่ชอบสายพ่อแก่นะครับปี13อันนี้พิมพ์นิยมคอพอกด้วยนะครับ ก็ ถือว่าสวยอยู่ องค์ต่อมาก็ เป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินองค์นี้ผมก็ได้มาจากผู้ใหญ่นะครับ เมื่อก่อนแม่ผมทำงานนะครับ เป็นเลขาอยู่บริษัทปตท.สผ.ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ ให้มานะครับ องค์นี้ก็สวยอยู่นะครับ สภาพผิวเดิมๆนะครับ เดี๋ยวออกมาดูกันดีกว่านะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ที่ก้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก้นก็จะเป็นเดือดๆผิวข้างๆก็จะเป็นพระหล่อนะครับหล่อประกบ หน้าหลังนะครับ ก็ความเก่าก็เป็นตามดเป็นตามดแล้วก็เป็นสนิม โลหะนะครับ มีคราบเบ้าคราบเบ้าหล่อคราบดินไทย ก็ยังพอมีให้ได้เห็นมากนะครับ ยังพอมีให้ได้เห็นบ้างนะครับ ส่วนมากเนื้อท่านก็จะเป็นแบบตามดเป็นแย่ๆเป็นหลุมเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็สวยอยู่นะครับองค์นี้ หลวงพ่อเงิน ถ้าท่านใดชอบก็ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับ องค์นี้ก็เป็น ซุ้มกอนะครับ เป็นซุ้มกอที่ผมก็ เก็บสะสมไว้มีอยู่องค์เดียวนะครับซุ้มกอองค์นี้ กล้องผมมันไม่ค่อยชัดนะครับต้องขอโทษด้วย หากภาพมันออกไปเบลอๆหน่อยนะครับ ก็พยายามจะทำให้มันชัดนะครับ มันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นซุ้มกอที่ผม เช่าเก็บไว้ก็องค์นี้ก็เช่า ไว้หลายปีแล้วนะครับ ก็ชอบเช่าเก็บเหมือนกัน เห็นมันเก่าแล้วก็ดู คราบลาดำลาแดงลาขาวอะไรพวกนี้ครับ เห็นมีคราบลามันเกาะฝังลึกลงไปในเนื้อพระ ก็ดูแล้วพิจารณาดูแล้วว่ามันเก่าดีนะครับ มันฝังลงไปในเนื้อพระนะครับ เกือบทั้งองค์ก็เลย เช่าเก็บไว้ดีกว่ามีลาดำลาขาว พระกรุก็คือต้องมีลาดำลาขาวลาจับอยู่ที่ผิวพระ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ องค์ต่อไปล่ะ เอาอันไหนดี อันนี้ผมไม่รู้ที่ อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ให้มา อันนี้จะออกเป็นแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับอันนี้ขอบเงินเขาเลี่ยมมาหนามากเลย ค่าเลี่ยมขอบผมน่าว่าน่าจะอยู่หลัก หลายพันนะครับเขาเลี่ยมเงินมาเนี่ยหนักด้วยนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ย แม่เหล็กจับไม่ติดด้วยนะครับ อันนี้มันจะออกแบบ เนื้อทองแดงเถื่อนเป็นเนื้อแบบทองแดงเถื่อนนะครับ แต่ผมดูแล้วมันเหมือนจะเป็นเหล็กไหล มันจะเหมือนเป็นเหล็กไหล ไม่รู้ว่าเป็นปู่ฤาษีหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กไหลหรือว่าแต่ดูแล้วน่าจะเป็นทองแดงเถื่อนมากกว่า แต่เก่ามากนะครับ เนื้อหาแบบเก่ามากจัดจ้านมากแล้วก็ น่าจะมีอายุพอประมาณเลยทีเดียวเขาถึงเอาไปเลี่ยม จับขอบเงินอย่างดีเลยนะครับองค์นี้ก็น่าจะหลายตังค์เนี่ยเขาให้มาเป็นของขวัญ วันเกิดแม่ผมนะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้นี่ ก็เป็น องค์ดาราผมเลยผมชอบมากเลยอันนี้จานทั้งองค์เลยนะครับ อันนี้ที่ผมดูอ่านหนังสือก็ ลองศึกษาดูเป็นหลวงพ่อป้องนะครับ วัดหลุมดินจังหวัดราชบุรีนะครับเป็น พระปิดตาที่หายากนะครับ ในจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อป้องเนื้อเมฆพัดนะครับ อันนี้จานทั้งองค์อ่ะ กล้องมันไม่ชัดนะครับ ข้างในนี่ข้างใน ตรงสะดือนี่ก็มีจานด้วยนะครับแต่กล้องมันไม่ชัด จานทั่วองค์นะครับองค์นี้ ข้างหลังนี่ก็มีรอยจานนะครับเห็นไหม เป็นรอยจานข้างบนลงมาข้างล่างก็มีรอยจานด้วยนะครับ ก็ไม่น่าจะจานง่ายนะครับต้อง เป็นเกจิที่มีพลัง แล้วก็มีพลังจิตกระแสจิต ต้องนิ่งมากนะครับการจานลงไปในวัสดุชิ้นเล็กๆนี่ ผมลองดูนะทำไม่ได้นะครับ ต้องมีพลังด้วย องค์นี้ก็น่าจะเล่นหากันอยู่ หลายตังทีเดียวนะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบนะครับก็ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ พระเยอะแต่ก็ ดีไม่ดีก็ไม่รู้แหละก็ชอบเช่าเก็บเหมือนกันนะครับก็เอามาศึกษาไปร่วมกัน อันนี้ก็ชอบเหมือนกันอันนี้เป็น สำเร็จลุนนะครับจำปาสัก ก็เป็นรุ่นแรก รู้สึกว่าจะเป็นคนฝรั่งเศสสร้างให้ท่านนะครับสำเร็จลุนนี่เหยียบเรือเอียงข้าง ท่านไม่เดินทางไปไหน ฝรั่งก็เลย ขอสร้างพระถวายให้ท่านโดยใช้ปีกเครื่องบินนะครับผสมกับโลหะโบราณ ตรงนี้ก็เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับเก่ามาก เนื้อหาเก่าเป็นพระทางราวนะครับ พวกกระทู้เจ็ดแบกนี่ก็มาจากสำเร็จลุนเนี่ยแหละครับเขาเรียกสมเร็จลุน จำปาสักใช่ไหมครับ เก่ามากนะครับดูเนื้อหาจัดจ้าน ถ้าชอบก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับ พระเครื่องบางทีก็ เปลี่ยนกันชมสมบัติเปลี่ยนกันชมก็ต้องมีคนมีบุญวาสนาและบารมีด้วยนะครับถึงจะได้ บางทีก็ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนอันนี้ก็เป็น พระผงสุพรรณนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่ หน้าแก่หรือหน้าหนุ่มผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เนื้อหาก็จัดจ้านดีข้างหลังมีรอยนิ้วมือ นะครับ ก็เอามา ส่องมาดูกันนะครับ แลกประสบการณ์ความรู้กันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผ่านเข้ามาทาง inbox ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ